My life be like.
อ่าวันนี้มาเล่นอะไรครับคุณโปรด น้องโปรดเหมือนเดิม
เล่น หก พี เอ็ม ครับ แมปผีสมอนสาม
สมอนสี่อ๋อ
สีสีเรือ
อี พี อะไรที่เท่าไหร่ครับอีพีเท่าไหร่
คือมันเป็นฉายา
อี พี เท่าไหร่ อี พี เท่าไหร่ครับ
ที่สองครับ
อ๋อไปครับ
สองครับน้องน้องนัดไม่มาน้องนัดไม่มา
อ๋อน้องนัทไม่มานะครับวันนี้เพราะว่าเขาติดเรียนนะครับเขาเป็น skibidi ร้อยไง อะดอยเล็ดอะ ไปครับ อ่าสร้าง skibidi ดอยนะครับ อืมเหมือนเดิมจบอืมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเอา โอ้ลืมโอ้ยลืมกดเพื่อนเท่านั้นโอ้อ๋อนี่ไง มี เพื่อนเท่านั้นไปครับ
ตังเดินเข้าเซเว่น
ไม่มีตังค์ วันนี้ก็ <laughs> วันนี้วันนี้เราก็จะมาเล่นสามคนนะครับ นะ
ใช่ครับ
ก็จะมี <laughs> แล้วไม่พูดอ่ะเฮ้ย อันนี้กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเอาลงเขาเอาลงลมหายใจเข้า
นัด มันลงไปชั้นสองนะ
ลม
มันลงไปชั้นสองนะ
หายใจออก นั่งออกมาเชื่อ ลมหายใจเข้า
ทำใจก่อน
มันลงไปชั้นสองนะ
ลม
มันลงไปชั้นสองนะ
หายใจออก นั่งดอกไม้บาน
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é, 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 é caô.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai, vai, vai que é, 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 é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu